สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมบ่าวบารายงานตัวครับ
สาวน้อยค่ะ
มาครับหลังจากที่ไม่ได้เข้าป่ากันเกือบอาทิตย์แล้วครับพี่น้อง ถือโอกาสเขาโคกเขาป่ากันคือเก่าครับถ้ารุ่นทำเมืองไปน้ำกันครับมื้อนี้หมานหรือไม่หมานนะครับ สวัสดีวันที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดด้วยนะครับผมไปลุ้นกันครับ ไปลุ้นกันนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง สิหมานคือบ่หมานครับ
สวยงามเลยพี่น้อง
จุ่มแหลกแหกหมาน
แข็ง
ลุ้นกันต่อครับ พอได้ลุ้นอยู่ครับเขาปลาแหลกไม้แหลกครับผม สวยๆเลยพี่น้อง
พี่น้อง ช่วงเห็ดหายากค่ะ
ก็ถือว่าสวยครับ มาครับพี่น้องดอกนี้ได้เทือที่สองเทือนี่นะครับออกเหมือนกันเป๊ะเลยตีลังกา
ได้ไหม แต่ลูกพี่อยู่หมองนี้นำละ
ครับ
อืมบบาด
จับดึงไงเลยครับเดี๋ยวมันสิตกแตก ชึบ สวยเก่าครับ เคลียร์พื้นที่กันครับพี่น้อง
น้ำมีแต่น้ำ
ดอกไม่ใหญ่ แต่ก็ยังดีครับที่เจอ
แข็งโจโล
เพราะคนมาเยี่ยงน่าเสียออกไปหลายเลยแหละครับ โอ้ยสวยครับ มาครับพี่น้อง โอ้ยจูม หลุนไปกับสาวหน่อยครับ โอ้ ออกเป็นแป้นเลยครับนี่
ได้บ่บุล่ะ
ได้จะได้ สวยงามขนาดนี้ อืมให้อีกครับ โอ้ฝุ่นจูม อีกสองจูมครับ หาเห็ดได้จุ่มได้ดอกเนี่ยถือว่าดีใจแหละครับพี่น้อง เพราะว่ากว่าสิรอดพ้นเหลือจากเสี้ยนเงียงเพิ่นนี่ก็ ใส่เวลา เพื่อเห็ดมันสิออกใหญ่ขนาดนี้ครับ นี่เด้อครับเด้อ ลุ้นเป็นน้ำกัน ดูกันจะจะ
ดอกตามยถากรรมพี่น้อง
ก็ยังดี ว้าขา
งาม อู้
อุ้ยงามคักเลยครับดอกนี้
อู้เน่นเลย
สุดยอดครับ
โอ้ยงามแท้
สองดอก
สอง ซ้อนกัน
ครับ
เอาอย่างนี้แหละ อืม
อืม แน่นๆเลย
อืม
อือ สวยๆเลยครับครับพี่น้อง ดอกต้นๆเลยครับผม
อือ
อยู่ใต้ต้นบักตองแร่งนี่แหละครับผม
ออกยากในเด้อพี่น้อง
อันนี้ดีเด้อครับเด้อ
เออ
โอ้ย เห็นว่าเครือตัวไหน นี่ นี่ โอ้
ขาอยู่ใส่ขา
ทุลักทุเลเลยครับดอกนี่ สวยบ่
สวยแข็ง
อืม สวยๆเลยครับ ได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย
สองดอก อันนี้น่าสิบ่ได้บ่บาด
ได้อยู่ได้อยู่ ตัดแค่ขาทิ้ง อืม ไข่ขาวครับ สวยอยู่เนาะ
อืม อู้งาม
งัดลงลึกๆเนี่ยเด้อครับอยากได้ขาหลายๆ
<laughs> เห็นตัดขาขาดมือหนึ่งที่เนาะ
สวยๆเลยพี่น้อง ออกแบบลีๆเด้อครับเด้อ
ปานเอามาตั้งไว้โลด <laughs> อู้งามแห้งเด้อดอกนี่จุ่มนี่
มาครับพี่น้อง
นี่นะขา
ไข่ขาวหลังเขียว อุ้ยงามครับ สวยๆเลยครับ ไข่ขาวครับ งัดทางงัด
อู้ย อู้
อู้ขา
ตันขา
ปั่นสาวหน่อยเลยขา สวยๆ ครับพี่น้อง ย่างคนละทางกับสาวหน่อยเด้อครับเด้อ ปวกแดงครับปวกแดง เก็บยากเลยเด้อครับพี่น้อง มือเดียวครับ โอ้ยเท่าทิ่มหมด เท่าทิ่มหมดครับ เท่าทิ่มหมดเลยครับพี่น้อง เสียดายเลยครับดิ สองดอกครับ สวยๆเลยพี่น้อง ออกข้างทางครับผม
คนก็เริ่มเข้าป่าหลายแล้วเนาะบ่าวบัด
แมนครับ
เงา
เห็ดออกแบนๆครับพี่น้อง
ออกแบบแบนเห็น ก็แบบรักอายผู้เบา
ถือของหนีบ
โอ้แข็งจุดุ งามค่ะ
แข็งบ่ ได้เนาะ
อุ้ยเกือบไปเขาแล้วพี่น้องเอ้ย
เย้ ไหนแต่หัว อู้แข็งเถอะ สวยๆเลยครับ
ก็ตัดไม้หรือก็ทำอะไร
ตัดไม้
ตัดไม้ใหญ่เหรอ
อืม สาวหน่อยขี้มูกไหลเด้อพี่น้อง เฮ็ดก็เริ่มกระด้างกระจ้อน
ไข่เขียวไข่เขียว เอ๊ะเบาบาด
สวยๆเลยครับ
<laughs> เหม็นเบาบาดเหม็น เหม็นแห้ง
เหม็นอะไร
อู้เสียงดังปืดเท่าขนาดนั้น เหลือบ่
เอาเห็ดตัวนั้นมาเฮ้ย
โอ้พี่น้อง ช่วงที่ได้ก็ได้
บินมากคือนกเจ้า สวยๆมาครับพี่น้องเห็ดไข่เขียวครับ
เกิดกลางทางติ
ออกในกลางทาง
เออ
เอ้ย กองไว้ก่อน ตัวไหนได้ก็เอาตัวไหนไม่ได้ก็เอา ได้อยู่นะสวยๆเลย สวยๆครับ ปวกตาดครับ พอได้ปนครับดอกนี้สวยงามครับ มาครับ ต่อเลยพี่น้องโอ้ย
ข้างทางแจ่มโบ๊ะแข็งแข็งตันตันทั้งนั้น
ไป เฮ้ยจูมเพิ่น ข้างทางทีมเสียมเลยแหละพี่น้อง
เสียงดังโป้งเลย
โป้งพุ่นจูมแน่นๆเลย
โอ้ขา
ขาตันๆ
โอ้โห
ภาพย้อนแสง
อืม โอ้
ชิวๆเลยครับ เอ้ยงามคักเลย
เอาหยาก
มันดอกนี้วันนี้กัน หล่นไปแล้วกันครับ นี่นะครับ นี่ เอาดอกผลก่อนบ่ มา
มันนั่งมือมันเห็นอีกไง งาม
ต้องเปิดเอาดีๆเด้อสาวหน่อย
น้าบาดว่าสิเก็บเองมันหนึ่งหยานมือสาวหน่อยนักโผด
เพิ่นออกแบบ
แบบมหัศจรรย์ติ
แบบใต้ดินนะ ค่อย ขาสั่นอยู่มั้งเนาะ
นอนเป็นแบบระบบนอน
โอ้ได้อยู่ครับ นะ เอาไปใส่กระตาก่อนก็ได้ครับ เหลืออีกสอง ตัวนี้ไว้นำเนี่ย หมานคือเก่าเลยครับพี่น้อง นี่ สองคือกัน ติดกันนี่นะครับจุด จุดนี่สี่เลย
นอนถาบาวบาดเลยตัวนี้ แม่นบ่บาวบาด
ธรรมดา
มามือมาค่ะ
เห็ดหล่อเจ้าของ สวยๆเลยครับ
โอ้ลูกพี่เกือบ รับประทานหมด โอ้
นี่แหละครับเห็ดปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็จะมีของปลากัดแทะเป็นธรรมดาครับผม โอ้ยเพิ่นกินก็กินครับ ยังเหลือไว้ให้อยู่พี่น้อง
เอาอีกที่ละบาบาด เอาคือเมื่อกี้
มาครับพี่น้อง
เมื่อกี้ไม่ได้ว่าของสิ่งที่ละบาบาด
เห็ดน้ำหมากใหญ่นะครับ ขาเพิ่นก็สิตันๆเลยเลยครับ
อะไร ค่อนข้าง พูดยาก
อือ สวยๆครับ
ไก่กันนี่แหละพี่น้อง
แทงลึกๆหน่อยนะเสียดายขา
เออ
ไป อู้พี่น้องดอกใหญ่ สักหน่อยเพิ่นพอ
ขาขา โอ้โหแน่นมากขอบอกอู้ดวงนี้งามเถอะวะ
งามแห้งครับ
เอ๊ะ แต่เราคือเบาบาแต่ละเบาบา
โอ้ธรรมดาแล้วเนาะ
เออ
อือ สวยๆเลยครับ อ่ะดอกนี่ ดอกใหญ่
พิธาเขากำลังอยู่ดูของเขาอยู่ เฮ้
ข้างทาง
ยเบาบาทนี่ ยังเหลือเออลูกพี่
ธรรมดาแล้ว หอยทาก
เออ
สวยครับ สวยๆเลยครับ จุ่มสวยๆครับพี่น้อง ไป
เอ้ย
เก็บมาพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเมืองแน่
เดินทางมาไกลหลายกิโล
มาเห็นดอกบักใหญ่เอฟ อ่ะใส่กระต่ายพี่น้องเพิ่นเมืองนี่
เออ เอาเลย
โอ้เกือบเต็มคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
อะไร
มันออกสู้ปีที่แล้วไม่ได้ ดอกสวยๆเลยครับพี่น้อง ไข่ขาวครับ เกือบเต็มตาอีกแล้วพี่น้อง นางเงือกคือหยังเนาะครับเนี่ย
ปลาพยูนเกยตื้น ปลาพยูน
อะไร
เบิงเฮ็ดออกบาวัด
<laughs>
ออกแบบว่า ยันยันคนบ่เห็น
นี่นะ แม่นเฮ็ดไข่บ่
เท่าใดจักบาทว่างมามีเงินอยู่จักบาทบ่บาท
หยิบหาตัง
โอ้โห
เพิ่นก็ออกแต่หมองจังสี่แหล้วเฮ็ด
บ่รู้ว่า
สวยๆครับ มาครับพี่น้องสรุปยอดได้ยอดหมานครับของวันที่สี่สิงหาคมนะครับผม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมก็ถือว่าได้แกงใหญ่ๆหมานใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง เมืองกันเด้อครับเด้อเห็ดนี่หลากหลายเลยครับส่วนมากก็จะเน้นไปทางเห็ดไข่ขาวนะครับ เกือบเต็มกระตาคือเก่าครับผม เขาปลามาเนี่ยเขาปลากับบ่ได้เศร้าแห้งครับประมาณสองโมงกว่านะครับเด้อ ก็สิประมาณนี้ครับผมเมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบาสาวน้อยลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับ